งาน final project อาจารย์นุ่นรอบเนี้ย จะทำหนังเกี่ยวกับอะไรดีวะ
มึง กูว่ากูชอบพี่เขาอะ มึงคิดว่าความรักอะ แม่งเป็นไงวะ
ฮั่นแน่กูเห็นมึงกดไลค์ให้เขาตั้งนานแล้วเนี่ย กูถามจริงนะ พี่เขาสนใจมึงบ้างปะวะ มึงไม่บอกพี่เขาไปวะ มึงก็ออกจะหล่อ ดูดี มีสไตล์ แต่น้อยกว่ากูนิดนึง
มึงบ้าป่ะ แล้วถ้าพี่เขาไม่ชอบกูขึ้นมา
เอางี้ ผู้หญิงอะ เขาชอบผู้ชายเล่นกีตาร์ มึงลองไปดีดกีตาร์เพลงรักให้เขาฟังดู
เอางั้นเหรอมึง
เชื่อกู เอาไอ้ไอ้นาที นาที เอาด้วย
มึงว่าอากาศมันร้อนปะวะ
มึง กูว่านะ พี่เขาไม่ชอบคนเล่นดนตรีหรอกว่ะ
มึงป๊อตก็บอก มึง มึงฟังกูนะ จากประสบการณ์การจีบผู้หญิงมากว่าห้าปีของกู มึงต้องหาอะไรที่พี่เขาชอบอ่ะ
พี่เขาชอบอะไรเกาหลีเกาหลีว่ะ
เกาหลีเกาหลี กูนึกออกแล้ว มึงลองแต่งตัวแบบโอป้าโอป้า ไปเดินผ่านพี่เขาบ่อยๆ กูว่า work
เอางั้นเหรอ เออ ก็ได้วะ
อืม หรือว่ามึงไม่โอป้าพอวะ
มึงเล่นรูบิกเป็นด้วยเหรอ
อืม เก๊กไปงั้นแหละ
มึงว่า กู ควรทำไงดีวะ
แต่งตัวเป็นโอป้าก่อนแล้ว ร้องเพลงก่อนแล้ว งั้น ไปรับไปส่งไหม
กูไม่มีรถ
ไม่มีรถ เขียนจดหมายรักไหม คลาสสิก
กูเขียนไม่เก่งอ่ะ
ฉุดไหม ฉุดเลย
กลัวไม่ใช่ละ
มึงอ่ะมีข้ออ้าง
กูกลัวโดนปฏิเสธนี่หว่า
หรือมึงจะเก็บเอาไว้อะ ไม่ทักรักไม่เกิดนะเว้ย พี่ทันสวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้อาร์ต
อ่าไอทีมีอะไรจะพูดกับพี่อ่ะ
ไม่เอา ไอ้อาร์ต
มีอะไรเหรอ
สวัสดีครับ ผม ผม ผมชื่อทีนะครับ ทีนะครับ
ชอบพี่เหรอ ชอบพี่อะดิ
เอ่อ พี่พี่รู้ได้ไงอะ
ไม่รู้ก็บ้าแล้วทำซะขนาดนั้นอะ ก็ลองจีบดูดิ
งั้นให้ผมไปส่งนะ
ได้
ปกติพี่มาเรียนแล้วก็กลับแบบนี้ได้ทุกวันเลยเหรอ
อืม
แล้วพี่เดินกลับเหรอ
เปล่าเดินไปขึ้นรถ
เฮ้เฮ้แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ